สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมบิ๊กนะครับ เราเจอกันอีกแล้วกับ LOL Wild Rift วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวแชมเปี้ยนตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแชมเปี้ยน ที่เราได้เลือกฟรีมาในตอนแรกๆนะครับ หรือไม่ก็บางคนเนี่ยอัพเลเวลมาเนี่ยยังไงก็น่าจะต้องได้ตัวนี้แน่นอน ก็คือแชมเปี้ยน Ahri นะครับ ซึ่ง Ahri เนี่ยเป็นเวทนะครับตำแหน่งที่เล่นก็คือเวท แล้วก็เป็น assassin ไปด้วยในตัว เลนที่ Ahri จะไปนิยมไปนะครับ ก็คือ mid lane กลางนั่นเอง Ahri เนี่ยเป็นตัวละครประเภทที่ทำ damage ได้เยอะนะครับ แต่ว่า แน่นอนว่าถ้าเป็นสายเวทอะความทนทานหรือว่าความบางของตัวละครจะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ความยากในการเล่นก็นิดหน่อยครับ กลางๆไม่ยากมาก นะครับ ทีนี้เรามาดู passive ของ Ahri กันนะครับ passive ของ Ahri เนี่ย คือมันจะได้รับการซ้อนทับของ buff นะครับ ที่ชื่อว่า Essence Thief นะครับ หากสกิลของ Ahri โดนเป้าหมายนะครับ ซ้อนถึง สาม ครั้ง คาถาถัดไปของ Ahri ที่โดนศัตรูเนี่ย ก็จะฮิวตัวเอง พูดง่ายๆคือใช้สกิลโดน สาม ครั้ง ครั้งถัดไป ที่ใช้สกิลใส่ ก็จะฮิวตัวเองนะครับ สกิลหนึ่งนะครับ เป็นสกิลที่ยิงลูกแก้วออกไป จุดที่ลูกแก้วเคลื่อนผ่านนะครับ จะทำ damage ยิงออกไปนะครับ แล้วลูกแก้วก็จะเด้งกลับมาด้วย ทั้งเคลื่อนผ่านไปและเคลื่อนผ่านกลับ จะทำ damage นะครับ สกิลที่สองนะครับ Ahri จะเรียกลูกไฟออกมานะครับ ซึ่งพอเรียกลูกไฟออกมาแล้วเนี่ย จะทำให้ความเร็วการเคลื่อนที่ของ Ahri เนี่ยเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะค่อยๆลดลง ไอ้ลูกไฟเนี่ยจะโจมตีเป้าหมายอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เทคนิคก็คือ ถ้าแชมเปี้ยนเนี่ยโดน charm โดนสกิลที่สาม ลูกไฟเนี่ยจะวิ่งหาแชมเปี้ยนที่โดนสกิลที่สามก่อนนะครับ ซึ่งสกิลที่สามของ Ahri เนี่ยเป็นสกิล ซี ซี สกิลเดียวของ Ahri เลยก็ว่าได้ มันจะยิงออกเป็นเส้นตรงนะครับ เมื่อโดนศัตรูแล้วจะสร้างความเสียหายเวท แล้วศัตรูจะ บังคับตัวเองไม่ได้ไปแป๊บหนึ่งพร้อมกับเดินเข้าหาเรา นิดหน่อยเป็นระยะสักประมาณ เก้าสองเก้า แล้วก็ศัตรูที่โดน charm เนี่ยจะโดนสกิลของ Ahri แรงขึ้นด้วย สกิล ulti ของ Ahri นะครับ ก็จะพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็สร้าง damage เวท ใส่ศัตรูใกล้เคียงสามตัว ซึ่ง Ahri จะไล่ได้สูงสุดสามครั้ง ก็คือใช้ใช้สกิลนี้ ได้สามครั้ง มันก็จะพุ่งพุ่งพุ่งสามครั้งแบบนี้เนาะแล้วแต่ทางที่เราจะพุ่งไป โอเคครับ อ่ารอบนี้จำได้จำได้ เราไปดูเซตไอเทมกันก่อนนะครับ เซตไอเทมของ Ahri นะครับ เกมเซตมาให้สองเซตนะครับ เซตที่สามที่บอกว่าเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถเซตได้เองเนาะ คือ Ahri จะมีเซตเวทอยู่สองเซตที่เซตมาให้ก็คือนักเวทเน้น ultimate กับนักเวทซุ่มโจมตี นักเวทเน้น ultimate เนี่ย จะดูจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นไอเทมที่แบบ เน้นพลังเวทเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็เน้นรองเท้าที่มี mobility นะครับ ตัวนี้พอกดแล้วเนี่ยรองเท้าอันนี้ครับ Ionian พอกดแล้วเนี่ยจะทำให้ Ahri พุ่งไปข้างหน้า แล้วก็จะยิงลูกศรออกมานะครับ ลูกศรจะทำ damage แล้วก็ rune นะครับ แน่นอนว่า Ahri ถ้าเป็น mage สายโจมตีเนี่ย rune หลักเลยก็คือ Electrolyte แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า Electrolyte เนี่ย ถ้าทำการโจมตีครบสามครั้ง จะทำให้เพิ่ม damage ศัตรูโดน damage เพิ่มอีกจาก rune นี้ ซึ่ง damage ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ หนักประมาณนึงเลย แล้วก็ rune รองนะครับ Domination ก็แนะนำให้เลือก Brutal เพราะว่า Ahri เป็นสายเวทเนาะ จะได้ สิบสี่ เอ พี ก็คือได้ความแรงการโจมตีเวท สิบสี่ แล้วก็เจาะเกราะเวทอีก สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ Ahri ใช้ skill แรงขึ้นเยอะเลย สร้างความได้เปรียบ rune Resolve นะครับ ก็เน้นการฟื้นฟูดีกว่า เพราะว่า Ahri ตัวบางเนาะ rune Inspiration นะครับ ก็เนื่องจากว่า Ahri เนี่ยเป็นตัว mage ซึ่งเป็นตัวเวทจะใช้ mana ค่อนข้างเยอะ เพราะงั้นเนี่ยให้เลือก Mana Flow Band เพราะว่า rune นี้มีประโยชน์ตรงที่ว่า การโจมตีแชมเปี้ยนศัตรูด้วย skill จะเพิ่ม mana สูงสุด เป็นจำนวน สามสิบ ถึง สามร้อย แบบถาวร ทีนี้เรามาดูเซตสองนะครับ อ้อลืมไปเลยเวท เวทนะครับ ก็แน่นอนถ้า Ahri เนี่ยไปยืนกลางนะครับ ส่วนใหญ่จะแนะนำให้เอา Ignite กับแฟกไป เพราะ Ahri เนี่ยเป็น mage ที่ใช้ skill ใส่รัวๆแล้วก็ค่อนข้างจัดจ้านเลย damage นี่ถือว่า burst กันแบบโหดร้ายมาก แล้วก็ skill หนึ่งของ Ahri ที่ปล่อยลูกแก้วออกไปก็ยังเคลียร์เลนได้ดีด้วย ต่อไปก็เป็นนักเวทซุ่มโจมตีนะครับ นักเวทซุ่มโจมตีเนี่ย ก็ อืมดูๆแล้วก็จะไม่ค่อยต่างจาก อันแรกเท่าไหร่ เน้น ultimate เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเน้น ultimate เนี่ย อืม ก็คือมีเจาะเกาะเวท ก็มีเจาะเกาะเวทเหมือนกัน ใกล้เคียงกันนะครับ ผมว่า ใกล้เคียงกันมากเลย ต่างกันที่ว่ามี Lich Bane เท่านั้นเอง แล้วก็ต่างกันตรงที่ rune rune ของนักเวทซุ่มโจมตีเนี่ย rune หลักยังเป็นอิเล็กโทรไลต์นะครับ แต่ว่า rune รองเนี่ย เขาจะเปลี่ยนไปเลือกแวมไพร์เพื่อให้ได้เพื่อให้ Ahri เนี่ย จากอันแรกเนี่ย เซต rune เซต item แรกเนี่ย คือจะเน้นโจมตีแบบ damage จ๋าๆเลย แต่ว่าเซต item สองเนี่ย rune rune ที่ใช้กับ item เซตเนี้ย ก็จะเป็นแวมไพร์ซึ่งก็ค่อนข้างดีนะครับ ดีตรงที่ว่าเซตหนึ่งเป็น damage จ๋าเลย แต่ว่าอาจจะตายง่าย ส่วนเซตเนี้ย damage ไม่จ๋ามาก แต่ว่าทำให้ยืนเลนอยู่ได้เรื่อยๆ เพราะว่ามี rune heal แล้ว skill passive Ahri ใช้ skill โดนสามครั้ง skill ครั้งต่อไปก็จะ heal ด้วย เพราะงั้นเนี่ยจะทำให้ยืนเลนได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ rune Resolve ก็เลือก Spirit Walker ก็คือเป็นเซต rune ที่แบบเอาชีวิตรอด ยืนเลนให้นานเอาชีวิตรอดให้ได้ ไม่ตายง่ายๆ เพราะว่า Spirit Walker เนี่ยจะทำให้เราได้รับการต้านทาน slow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ rune สุดท้าย Inspiration ก็คือ rune ที่เราได้รับ buff ลด cooldown แล้วก็การฆ่าแชมเปี้ยนที่ต่างกัน ก็จะทำให้ได้ลด cooldown เพิ่มขึ้นอีก มันยิ่งทำให้ Ahri เนี่ยใช้ skill ได้บ่อยขึ้นถี่ขึ้น ก็จะเป็นข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยระหว่างสองเซต item เนาะระหว่างเซตแรกเนี่ย เน้น เรียกว่าเน้น damage แบบ burst หนักๆเลยทีเดียวแบบวูบเดียวดับ กับเซตสองที่เป็นนักเวทซุ่มโจมตีเนี่ย จะเน้นยืนให้นานแล้วก็ใช้ skill ได้บ่อยๆ ก็คือเรียกว่าเซตสองเนี่ยมี mobility สูงกว่า mobility ก็คือความยืดหยุ่นในการเล่นสูงกว่า จะหนีก็ได้ จะจะยืนเลนก็ได้ คือมีประโยชน์มากกว่านะครับ ไม่ใช่เน้น damage แค่อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Ahri เนี่ย <coughs> จะต้องเริ่มเล่นยังไง แล้วก็จะต้อง ซื้อของอะไรหรือว่าเน้น skill อะไรก่อน ก็อย่าง แรกเลยนะครับ
Welcome to Wild Rift.
แนะนำ หนังสือเวทก่อนเลยว่าทำให้ Ahri ใช้สกิลหนึ่งขึ้น สกิลแรกที่อัพนะ ครับ ก็แนะนำให้เป็นสกิลหนึ่ง
Indulge me.
เพราะว่าสกิลหนึ่งเนี่ย จะเป็นสกิลหลักที่ช่วย Ahri เคลียร์เลน
Minions have spawned.
ถ้า Ahri อยู่ mid lane นะครับ การเคลียร์เลนเร็วแล้วดันเลนขึ้นสูงเนี่ย จะทำให้ Ahri เนี่ยสามารถวิ่งไป gank เลนอื่นได้ นะครับ อาจจะไป gank ตรงกลางน้ำ
Tell me a secret.
ระหว่างมังกร ได้เลย นะครับทำ damage ทั้งขาไปและขากลับ
Playtime's over. How tempting.
แล้วก็สกิลที่สองนะครับ ก็ สกิลที่สองเนี่ยอยากให้ดูสถานการณ์มากกว่า ว่าสถานการณ์เป็นไง สถานการณ์นี้ เลย
They're mine now. Indulge me.
ถ้าสถานการณ์แบบเราเจอตัวระยะประชิดอย่างกาเลนเนี้ยโอ้ Ahri จะได้เปรียบมากๆเลย เดี๋ยวเราลองดูนะครับ พอเราใช้ charm ใส่กาเลนก่อน
How tempting.
ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าสกิล charm เนี่ย
Too late for mercy.
เป็นสกิลที่จะโดนจะโดน minion ด้วย ก็คือถ้าใช้ไปแล้วโดน minion ก่อนก็คือจบ
Tell me a secret. No one will stand in my way.
เห็นไหมครับว่า Ahri พอเรามีสกิลแรกเราก็จะตอบได้ง่ายขึ้นแล้วเราก็จะเคลียร์เลนได้มากได้ง่ายขึ้นด้วย
Don't hold back.
โอเคเรารอดูนี้อ่าไม่โดนซะงั้น นี่เลยครับจังหวะนี้เราก็
Let's have some real fun.
เคลียร์เลนไป นวดไปเรื่อยนวดไปเรื่อย นวดไปใช้สกิลใส่นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
Indulge me.
เห็นไหมครับว่า Ahri ทำ damage ได้อย่างรวดเร็ว ในระยะเวลาสั้นๆ
Tell me a secret. Let's have some real fun.
เอาละครับ เดี๋ยวเรากลับไปออกของแล้วดูว่า น่าทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ก็จะเยอะขึ้นแล้วจากที่เรามีของเพิ่ม
Indulge me.
แล้วก็จะมี ulti เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่า ulti ของ Ahri เนี่ยจะมีเลขสามอยู่ข้างบน ก็คือ Ahri จะใช้ได้สามครั้งนะครับ มี stack สามครั้งในการใช้ ulti เดิมครับ อืม
No one will stand in my way.
กดดันไป ก็ใช้จิ้งจอกก่อน ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เดินไป
They're mine now. Tell me a secret.
มีไปเรื่อยต่อไปเรื่อย นวดไปครับโป๊ไป
Playtime's over. Don't hold back.
นะครับ สเต็ปของ Ahri เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ ยิง skill สามให้โดนนะ ถ้าอยู่ในเลน ยิง skill สามโดนไม่ง่ายเลย
It's too late for mercy.
โป๊ะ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 
How tempting.
ถ้าอยู่ในเลนเนี่ยก็ใช้ skill หนึ่งเคลียร์ creep ไปเรื่อยเพื่อดันเลนครับ
Let's have some real fun.
มันจะตายแล้วใจเย็น
Tell me a secret.
ผมไม่ขนาดกันนะ นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ยังไม่ถึงขนาดค่าให้ดูนะครับ แต่ว่า เล่นที่ดูเป็นสเต็ปประมาณนี้
Indulge me.
ก็น่าจะเห็นแล้วว่า Ahri เล่นยังไง โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับว่า Ahri เนี่ย เป็นตัวละครที่เหมาะกับการ gank มาก เลย เพราะว่าดันเลนง่ายนะครับ
Tell me a secret.
แล้วก็ damage ก็ค่อนข้างจัดจ้านด้วย แล้วก็เป็นตัวละครที่มี mobility ค่อนข้างสูง สามารถหนีก็ได้ มี skill ซี ซี skill หนึ่งด้วย skill สองลูกไฟกดปุ๊บก็จะวิ่งเร็วขึ้น ระยะ เวลาหนึ่ง skill สามก็พุ่งหนีได้อีก
Indulge me.
นี้ หรือจะอย่างนี้
It's too late for mercy.
Don't hold back.
โอเคครับ ไว้พบกันใหม่กับฮีโร่ตัวหน้านะครับ กับแชมเปี้ยนตัวหน้าสำหรับวันนี้ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ